สวัสดีครับ ผมนายกิติศักดิ์แม่แหลม เลขที่สอง ชั้นม ห้าทับหก
สวัสดีค่ะ นางสาวยุพรัตน์เกิดทองเลขที่ ยี่สิบเก้า ม ห้าทับหกค่ะ
ค่ะ ดิฉันนางสาวสุชิริยาจัน
เมื่อคลื่นต่อเนื่องจากแหล่งกำเนิดคลื่นสองแหล่งที่มีความถี่เท่ากันและมีเฟสตรงกันเคลื่อนที่มาพบกัน จะเกิดการแทรกทับระหว่างคลื่นต่อเนื่องทั้งสอง ปรากฏการณ์เช่นนี้เรียกว่า เกิดการแทรกสอดของคลื่น ในกรณีที่การแทรกสอดนั้น สันคลื่นตรงกันและท้องคลื่นตรงกัน คลื่นลับที่เกิดขึ้นจะมีสันคลื่นสูงกว่าเดิม และมีท้องคลื่นลึกกว่าเดิม เรียกว่าเกิดการแทรกสอดแบบเสริมหรือปฏิบัพ ถ้าการแทรกสอดนั้นสันคลื่นไปตรงกับท้องคลื่นของอีกแหล่งกำเนิดหนึ่ง คลื่นลับที่เกิดขึ้นจะมีสันคลื่นต่ำกว่าเดิม และท้องคลื่นตื้นกว่าเดิม เรียกว่าเกิดการแทรกสอดแบบหักล้าง หรือบัพ คลื่นน้ำที่เกิดการแทรกสอดแล้วผิวน้ำไม่กระเพื่อมหรือการกระจัดเป็นศูนย์ เรียกว่า บัพ และแนวเส้นที่ลากเชื่อมบัพที่อยู่ถัดกันไปเรียกว่าเส้นบัพ ส่วนตำแหน่งที่ผิวน้ำกระเพื่อมมากที่สุดหรือมีการกระจัดมากที่สุด เรียกว่า ปฏิบัพ และแนวเส้นที่ลากเชื่อมต่อปฏิบัพที่อยู่ถัดไปเรียกว่า เส้นปฏิบัพ
เมื่อมีคลื่นต่อเนื่องจากแหล่งกำเนิดคลื่นสองแหล่งที่มีเฟสตรงกัน คลื่นที่มาพบกันจะเกิดการซ้อนทับระหว่างคลื่นต่อเนื่องสองขบวน เกิดแนวการแทรกสอด โดยที่แนวกลางระหว่างแหล่งกำเนิดคลื่นเป็นแนวการแทรกสอดแบบเสริม ให้ชื่อว่าแนวปฏิบัพกลาง เอ ศูนย์ และในภาพคือภาพเคลื่อนไหวแสดงการแทรกสอดของคลื่นจากแหล่งกำเนิดคลื่น อาร์ พัน
การแทรกสอดแบบเสริมกัน เกิดในลักษณะนี้มีได้สองกรณีคือ เมื่อสันคลื่นมาเจอกันกับสันคลื่น และเมื่อท้องคลื่นมาเจอกันกับท้องคลื่น ดังรูป การแทรกสอดแบบหักล้าง จะเกิดขึ้นเมื่อคลื่นหรือส่วนของคลื่นที่มาเจอกันมีการกระจัดในทิศทางตรงกันข้าม ดังรูป
การแทรกสอดของแสง เราทราบว่าเสียงเป็นพลังงานรูปหนึ่งที่มีคุณลักษณะเป็นคลื่นได้ เมื่อมีการแทรกสอดกัน จะทำให้เกิดตำแหน่งที่มีเสียงดังและเสียงค่อย ดังนั้นแสงจะมีการแทรกสอดกันหรือไม่ ในระหว่างปี พ.ศ. สองพันสามร้อยสี่สิบสี่ โทมัส ยัง ได้ทดลองพบว่าแสงเป็นคลื่น เพราะมีสมบัติในการแทรกสอดได้เช่นเดียวกับคลื่นน้ำ
โจทย์ข้อหนึ่งถามว่าแหล่งกำเนิดคลื่นทั้งสองมีความถี่กี่เฮิรตซ์ แนวคิดของข้อหนึ่ง ข้อสอง โจทย์ถามว่า ตำรวจต้องเร่งเครื่องยนต์ด้วยความเร่งคงที่เท่าไหร่ในหน่วยเมตรต่อวินาที คือคำตอบและแนวคิดของข้อสอง และข้อสาม โจทย์ต้องการหาตำแหน่งจุดศูนย์กลางมวลวัดจากปลาย เอ ของแท่งวัตถุในหน่วยเมตร อันนี้คือคำตอบของข้อสามและแนวคิด